ใครแพ้เชิญไปอยู่วัด โอเคไหมล่ะ เออ ตกลงกันเอาเอง จะตบกันหรือจะคุยกันอย่างมิตร เลือกเอานะ ถ้าแพ้ทั้งคู่ก็ไปอยู่ทั้งคู่ เออ ไปอยู่วัดไหนเลือกเอา เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ทะเลาะกันดีจัง ทะเลาะกันดีจัง โอเคนะ โอเคนะ อ่ะ ใครแพ้ เก็บกระเป๋า เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า เตรียมตัวไปอยู่วัด ทะเลาะกันได้ทั้งวัน พวกเธอเนี่ย ไม่มีใครยอมแพ้ใครเลย น้องก็ร้าย พี่ก็ร้าย เออ คิงไปไหนคิง คิงเผ่นแล้วเนี่ย เห็นน้องทะเลาะกันเผ่น เหลือเกิน พวกมึงนี่เหลือเกิน ตกลงกันนะ ตกลงกัน ตกลงจะเป็นมิตร หรือจะตีกันก็บอกมา ไอ้ช่วยว่ายังไงช่วย ไอ้โชกี้ล่ะ จะสามัคคีกันดีไหม จะตีกันหรือจะสามัคคีกัน บอกแม่มาเลย พวกมึงนี่เหลือเกินว่ะ โอ้